ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป้าควรเฮ็ดกับข้าววิบวับคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็สิมีเมนูแกงส้มผักรวมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า มีเมนูแกงส้ม ใส่ปลาดุกทอดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มี ก็สิมีดอกกะหล่ำดอกหอมแล้วก็กะหล่ำผักเศษผักหยัง เนาะค่ะเนาะพี่น้องคือเฮ็ดอาหารแต่ละวันละวันมันเหลือเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ใส่รวมๆกันไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะรุมซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะเนาะ แครอท แล้วก็ปลาดุกทอดพี่น้อง มื้อนี้เมนูแกงส้ม ก็ไปรับชมวิธีการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะพี่น้อง น้ำแกงส้ม สูตรแซ่บ รสดีสามช้อน ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทราย สี่ช้อน แกงส้มเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ต้องมีรสหวานรสเปรี้ยวแล้วค่ะเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็เกลือตามมาด้วยอีกหนึ่งช้อน เกลือ ใส่เกลือป่นน้ำเนาะค่ะพี่น้อง แกงส้ม แกงส้มไปส่งวิบวับคือเก่าจ้ะพี่น้อง เมนูแกงส้ม นี่ก็จะเป็นเกลือ รอหม้อเดือดเนาะค่ะเนาะปรุงหม้อ ให้เดือด ได้ที่เราจังค่อยนำผักลงไปใส่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า พริกเครื่องแกงเราก็สิมี พริกเครื่องแกงสำเร็จแล้วก็ เพิ่มด้วยหอมกระเทียม แล้วก็ขิงกระชายเนาะค่ะพี่น้องเพิ่มความหอมแกงส้ม ปรุงแล้วเราก็ สามารถสิเพิ่มความหวานความเค็มได้อีกเนาะค่ะพี่น้องถ้ายังบ่ทันพอเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมักส้มก็ใส่เพิ่มอีกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เราก็รอให้น้ำเดือดเนาะพี่น้อง เดือดแล้วเราก็นำผักมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง เป็นผักรวม หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ก็จะตามไปด้วย มะรุม แกงส้ม แกงส้มก็แซ่บเด้อพี่น้อง ถ้าผู้มักแต่ป้าควรนี่ก็มัก แกงส้มเนาะค่ะเนาะ ชอบกินมีรสหวานรสเปรี้ยว แกงส้มนี่ต้องแกงให้มันได้สามรสเนาะค่ะพี่น้องมันแซ่บ ต้มผักให้มันเปื่อย มันกะสิ แห้งอุ่นแห้งแซ่บบ่พุ่นป้าควรนี่ อันนี้เป็นมะรุมเนาะค่ะเนาะ มะรุมต้นเจ้าของบ่มีก็เลยซื้อมาจากตลาดค่ะพี่น้อง เขาปอกมาแล้วเรียบร้อย ของเจ้าของมันต้นหักฝนตกมันล่มต้นหักเลย ต้องซื้อเขาตอนนี้ จะแซ่บบ่จ้าพี่น้องแกงส้มเนาะค่ะเนาะปรุงรสชาติให้มันได้เรียบร้อย เราก็นำผักลงมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง ตำเนื้อปลาใส่กับพริกแกงเนาะแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้นปลาทอดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ใส่ทีหลัง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ปิดไว้ให้มันหอมจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นอุปสรรคพี่น้อง หุงข้าวบ่ทันสุก ไฟดับพี่น้องเลยต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เอามานึ่งเอาข้าวเจ้า หุงบ่สุกพี่น้องไฟมาดับฝนตกบักอย่างแห้ง ก็เป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องเมืองเขากำลังหุง บ่สุก ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแกงส้ม หอมหอมพี่น้องกินกับข้าวหอนๆคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย รสชาติก็เด็ดเด็ดมากเลย แซ่บพี่น้อง ไอ้ ฝีมือของลูกสาวคนใหญ่เนาะค่ะเนาะพี่ไรพร เขาเฮ็ดแซ่บพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแซ่บ